สนามเต็มแล้วเด้อพี่น้อง โอปาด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 บักแตงโมบักทุเรียนอีพออีแม่คอย โอปาดแม่ สนามเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ใดเดินทางมาหลังจาก3 ทุ่มไม่มีที่นั่งแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการสมโภชและประดับเกียรติในงานบุญประจำปีส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยเมืองหนองคายครับเบิ่งฟรีตลอดซอดแจ้งสำหรับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็ ชมไลฟ์สดฟรีๆนะครับที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับมื้อนี้มีทีมไลฟ์นะครับมาไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับตอนนี้สนามเต็มเบิดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะปูสาด หรือมีหม่องนั่งแล้วสำหรับอีเมลที่มาที่หลังไม่มีที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นปูตั้งแต่หมอลำบ่ทันมาฮอดครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับทะเลสาบอีกแล้วเต็มทุกพื้นที่นะครับพี่น้องฝั่งลาว ฝั่ง ประเทศ ฝั่งซ้ายครับมาหลายกว่าหมู่ผู้ใดมาแล้วก็อย่าลืมไปส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้หมอลำใจเกินร้อยก็เอาพระ นะครับที่ลูกหลานเคารพนับถือลงสงน้ำคือกันอยู่หลังเวทีผู้ใดมาเบิงหมอลำใจเกินร้อยนะครับเรียนเชิญนะครับสงน้ำ ครูบาอาจารย์ของค่ายออหมอลำใจเกินร้อยหลังเวทีสนามวัดโพชัยเมืองหนองคายครับสนามเต็มไปด้วยพี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งไทยฝั่งลาว มาจากเชียงใหม่ก็มาจากโอ้กรุงเทพก็มาเพราะว่าหนองคายนะครับการเดินทางสะดวกสบายมีสนามบินนะครับโอ้ปาดแม่ เบิงเพิ่นปูสาดโพดโพบักแตงโมบักทุเรียน นะครับเบิงบรรยากาศโอ้ยสะอ่อนพี่น้องสะอ่อนพี่น้อง ฟังหนองคุ้งหนองคายนครพนมมุกดาหารอำนาจนะครับสนามเต็มหมดแล้วไม่มีที่นั่งแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยกินข้าวกับหยังเนาะแม่ข่อยเนาะ โอ้ยสอนพี่น้อง สอนพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ปาดปาดปาด สิมีหม่องขี้หม่องเยี่ยวหม่องตดหม่องผู้ใดห้ามตดเด้อมื้อแลงนะครับ เหลือแต่หม่องย่างทั้งขอบขอบนะครับ ยืนได้อยู่นะพี่น้อง โอ้ย สะออนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่ โอ้ เพิ่นกินข้าวกันพร้อม โอ้ ป๊าด สะออนพี่น้องทั้งไทยทั้งลาว แม่น้ำโขงแม่น้ำของมาหลาย มาหลายที่สุด สะหวันนะเขต ไชยบุรี แขวงไซจำปาสัก เพิ่นก็มากันหลายนะครับ มาหลายหลายหลายโพดหลายคักหลายแน่ หลายบักแตงโมบักทุเรียน สะออน สะออน สะออนนะครับพี่น้อง